สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบระบบถังขยะเปิดปิดฝาถังอัตโนมัติควบคุมด้วยตัว Arduino Uno ร่วมกับ Ultrasonic Sensor และ Servo Motor นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมเราจะใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno นะครับ ATmega สามสองแปด พี นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวนะครับ Ultrasonic Transducer ที่ทำให้ในการวัดระยะของคนที่เข้ามาใกล้นะครับถ้าเกิดว่าระยะต่ำกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรลงมาครับก็จะสั่งให้ตัว Servo Motor นั้นหมุนไปที่ประมาณ เก้าสิบ องศาครับเพื่อให้ฝาถังนั้นเปิดออกมาให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะนะฮะทำการทิ้งขยะไปได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีระยะที่มากกว่านะฮะ ยี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไป ก็จะสั่งให้ตัว servo motor นั้นหมุนไปที่ศูนย์องศาครับ เพื่อทำให้ในการปิดฝาถังนะเพื่อไม่ให้กลิ่นของขยะออกหรือนะครับสัตว์เข้ามาคุ้ยเขี่ยขยะนั่นเองครับ โดยระบบควบคุมนะฮะก็จะถูกเก็บไว้ในตัวกล่องนะครับพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีสีดำครับเหมาะสำหรับการใช้งานจริงนะฮะโดยเราจะโผล่ในส่วนของตัวสาย servo motor เท่านั้นนะครับซึ่งตัว servo motor ก็จะยึดกับตัวถังนะครับผ่านตัวนะครับเดือยที่อยู่ข้างๆของตัว servo motor ทำให้นะครับตัว servo motor นั้นแน่นยิ่งขึ้นนะครับสามารถที่จะนำไปใช้งานได้จริงๆเลยนะครับสำหรับแหล่งจ่าย power supply ของเรานะครับก็สามารถใช้ได้สองแบบนะฮะแบบแรกก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี ขนาด ห้า โวลต์ครับอาจจะเสียบเข้ากับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้หรือ power bank ก็ได้นะครับโดยมีไฟ ห้า โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า หนึ่ง แอมป์นะครับเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีที่สุดนะครับนอกจากนั้นนะก็ยังมีในส่วนของตัวนะครับแจ็คอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับใช้ไฟได้ตั้งแต่ เก้าถึงสิบสอง โวลต์นะครับห้ามเกินกว่า สิบสอง โวลต์และขั้วห้ามสลับกันโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบกระแสไม่ต่ำกว่า หนึ่ง แอมป์เช่นกันครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียากครับเพียงแค่จ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับรอสักครู่ครับเมื่อนะครับเราลองนำมือเข้าไปใกล้นะก็จะเห็นฝาถังนั้นเปิดออกมานะครับถ้าเกิดว่ามือออกไปนะครับฝาถังก็จะค่อยๆ slow motion ในการปิดนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังในการปิดแล้วก็ถนอมฝานะไม่ให้เกิดการแตกร้าวได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราลองเข้าไปใกล้ๆดูครับนะครับก็จะเห็นนะครับฝาถังของเราเปิดให้สามารถที่จะทำการทิ้งขยะลงไปได้นะครับในขณะเดียวกันที่คนออกมานะครับฝาถังของเราก็จะค่อยๆปิดอย่าง smooth นะฮะเพื่อนะครับลดการเกิดเสียงในกรณีที่นะครับฝาถังนั้นปิดนั่นเองครับประมาณนี้นะครับครับลองเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งครับนะก็จะเห็นฝาถังของเราเปิดอัตโนมัติครับและเมื่อเราออกมานะครับฝาถังของเราก็จะปิดอัตโนมัติเช่นกันครับซึ่งก็จะเป็นถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติโดยใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานครับเป็นฝาถังที่ใหญ่นะครับหรือว่าถังขยะที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้โดยการเพิ่มขนาดของมอเตอร์แต่ระบบควบคุมนั้นเหมือนเดิมนะก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเช่นกันครับครับผมขอจบการนำเสนอนะครับถังขยะเปิดปิดฝาถังอัตโนมัติเมื่อคนเข้ามาใกล้ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่ไหม